สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 9 กรกฎาคม 2568 19 นาฬิกาครับ แจ้งสี่ข่าวให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้รับทราบครับ วันนี้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ วันนี้ ข่าวเด่นๆในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็เกี่ยวกับการถอนร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรออกจากวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือว่า ถอนกฎหมายคาสิโนนั่นแหละครับ เอาสรุปก็แล้วกันนะครับ 9 กรกฎาคม 2568 เวลา 12:45 น.ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติถอนร่างพรบสถานบันเทิงครบวงจรออกจากวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ก็ถอนแล้วนะครับ มีมติด้วยคะแนน 253 ต่อ 65 เสียงถอนครับ ก็เป็นนั้นว่ากฎหมายคาสิโน ถอนแล้วนะครับ ถอนแล้วไม่พิจารณาการออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรต่อไปมีการถอนแล้วนะครับ อันนี้เป็นข่าวที่1นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านครับ ข่าวที่2ครับแอปกรุงไทยเน็กปิดปรับปรุงหลังเที่ยงคืนวันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ ถ้าเลยเที่ยงคืนของวันนี้ไปก็จะเป็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 ก็ แอปกรุงไทยเน็กปิดปรับปรุงนะครับ แอปกรุงไทยเน็กเขาจะปิดปรับปรุงในช่วงเวลา 01.00 น. ถึง 05.00 น. 10 กรกฎาคม 2568 ก็คือหลังเที่ยงคืนคืนวันนี้ไปประมาณ1ชั่วโมง ก็เริ่มปิดปรับปรุงเป็นเวลา4ชั่วโมงนะครับ ถ้านับเวลาอย่างเป็นทางการก็คือ 10 กรกฎาคม 2568 01 ถึง 05 นาฬิกาปิดปรับปรุงในช่วงนั้นแอปกรุงไทยเน็กจะใช้การไม่ได้นะครับ เพราะเขาปิดปรับปรุงเพื่อพัฒนาระบบให้ดีขึ้น ผู้ใช้แอปกรุงไทยเน็กก็วางแผนการทำธุรกรรมทางด้านการเงินด้วยนะครับ โดยทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปกรุงไทยเน็กก่อน1นาฬิกาคืนวันนี้ แล้วก็ หลัง 5 นาฬิกาเช้าวันพรุ่งนี้จึงจะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปกรุงไทยเน็กได้ แจ้งให้ทราบแอปกรุงไทยเน็กปิดปรับปรุงนะครับ ข่าวที่3ครับ เตือนเกษตรกรชาวนาระวังโรคไข้ดินหรือว่าโรคเมลิออย โรคนี้มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าหากว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อแล้ว มีการติดเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดมีอันตรายนะครับถึงเสียชีวิตได้นะครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาระมัดระวังด้วยช่วงนี้เพราะว่าเป็นหน้าฝนนะครับ หน้าฝนจะมีดินโคลน แฉะนะครับ ถ้าเกษตรกรไม่ระมัดระวังตัวเองดีนี่ เวลาไปทำไร่ทำสวนทำนานี่เดินลุยน้ำย่ำโคลนเชื้อโรคที่อยู่ตามน้ำตามดินบริเวณนั้น อาจจะเข้าทางบาดแผลก็ได้ ถ้าหากว่าเรามีแผลที่เท้าที่ขานะครับ ก็จะติดเชื้อโรคไข้ดิน หรือว่าโรคเมลิออยได้อันตรายนะครับ เพราะนั้นเกษตรกรชาวนาและเกษตรกรอื่นๆที่ ทำนาทำไร่ทำสวนนะครับที่ ต้องลุยน้ำย่ำโคลนอยู่เป็นประจำในระยะนี้นะครับต้องระมัดระวังโรคไข้ดินโดยการสวมรองเท้าบูทด้วยนะครับถ้าหากว่าเท้าขามีบาดมีแผลก็หลีกเลี่ยงการลุยน้ำย่ำโคลนด้วยนะครับถ้าจำเป็นก็ต้องสวมรองเท้าบูทด้วยนะครับอันนี้เป็นการเตือนเกษตรกรให้ระมัดระวังข่าวข้อมูลนี้ก็มีมานานพอสมควรนะครับจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาออกเตือนมาบ่อยๆทางเพจนะครับวันนี้นำมาเล่าให้กับพี่น้องชาวนาชาวบ้านทั่วไปฟังว่าระมัดระวังโรคไข้ดินนะครับในช่วงนี้นะครับ ข่าวที่4ครับสถานการณ์การติดเชื้อ HIV หรือว่าเชื้อเอดส์ปี 2568 สถานการณ์น่าเป็นห่วงมากนะครับมีคนติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมากขึ้นสาเหตุจากการมีเพศสัมพันธ์และไม่สวมถุงยางอนามัยนะมีเพศสัมพันธ์กับผู้ที่ไม่ใช่คู่สมรสประมาณนี้นะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรฟังเรื่องนี้และหาวิธีป้องกันด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 นะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เผยแพร่เอกสาร จากกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยนายแพทย์นิติ เหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ HIV ภาพรวมของประเทศปี 2568 มีผู้ติดเชื้อสะสม 547,556 คนติดเชื้อ HIV รายใหม่ 13,357 คนสาเหตุหลักจากการติดเชื้อคือไม่ป้องกันพร้อมชี้ยังมีอีกหลายคนไม่ได้ตรวจและไม่ทราบสถานะติดเชื้อ HIV ของตนเอง เนื่องด้วย หลายสาเหตุทั้งไม่ทราบว่าตนเองมีความเสี่ยงไม่กล้าที่จะไปตรวจโรงพยาบาลนะครับเพราะกังวลเรื่องการตีตาจากสังคม และไม่รู้ว่าสามารถตรวจ HIV ด้วยตนเองได้ส่งผล ให้ไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาและอาจถ่ายทอดเชื้อ HIV ไปสู่คู่นอนได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ การตรวจหาเชื้อ HIV เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการดูแลสุขภาพทั้งต่อตนเองและผู้อื่นยิ่งตรวจเร็วรู้ทันตั้งแต่ระยะแรกและเข้าสู่ระบบการรักษาเร็วจะทำให้ไม่ป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนลดการเสียชีวิตจากโรคเอดส์ได้นอกจากนี้การกินยาต้านไวรัสอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจนกดปริมาณไวรัสในกระแสเลือดให้เหลือน้อยกว่า200 200 ก๊อปปี้ต่อมิลลิลิตรนะครับจะไม่ถ่ายทอดเชื้อไปยังผู้อื่นได้หรือที่เรียกว่า undetectable นะครับ ทั้งนี้ประชาชนไทยทุกคนสามารถรับบริการตรวจการติดเชื้อ HIV ได้ฟรีปีละ2 ครั้งที่โรงพยาบาลนะครับในภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับตรวจได้ฟรีนะครับปีละ2 ครั้ง หรือ ขอรับชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองนะครับได้ฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในเมนูสุขภาพเลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคและรับชุดตรวจที่หน่วยบริการใกล้บ้านนะครับ ซึ่งตรวจด้วยตนเอง ได้ง่ายนะครับแล้วก็รู้ผล ในเบื้องต้นรู้ผลได้อย่างเร็วภายใน 20 นาทีหากผลตรวจเชื้อด้วยตนเองพบว่าเป็นบวกนะครับควรไปตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลอีกครั้งและเข้าสู่ระบบการรักษาทันทีหากผลตรวจไม่พบเชื้อจะได้คลายกังวลและควรเลือกใช้วิธีป้องกันตนเองที่เหมาะสมต่อไปนะครับ ด้านนายแพทย์พงษ์ธร ชาติพิทักษ์ผู้อำนวยการ กองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กล่าวว่า HIV สามารถป้องกันได้และการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับทุกคนทุกช่องทางสามารถป้องกันได้ทั้ง HIV โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และท้องไม่พร้อมนะครับ ทั้งนี้กรมควบคุมโรคเร่งรณรงค์สร้างความตระหนักและบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนงานเชิงรุกเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยการเพิ่มจุดกระจายถุงยางอนามัยและชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองฟรีเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายและสะดวกส่งเสริมการประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองผ่านช่องทางออนไลน์ Stand by You นะครับ เว็บไซต์นะครับ หากมีความเสี่ยงจะได้รับชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองส่งตรงถึงบ้านเพิ่มการเข้าถึงบริการด้าน HIV และ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชนครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับมีกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แนวคิด Equality with Safety นะครับ HPV และคอนดอมนะครับทาง เรียบหรือทางลุยก็มั่นใจปลอดโรคณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกรุงเทพมีกิจกรรมสำคัญนะครับได้แก่การบริการฉีดวัคซีน HPV 9 สายพันธุ์อันนี้ป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับสำหรับนักศึกษาหญิงพร้อมความรู้โรคมะเร็งปากมดลูกแจกถุงยางอนามัย เจลหล่อลื่นนิทรรศการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึงกิจกรรมภาคีเครือข่ายและเยาวชนให้ทุกคนเข้าถึงการป้องกันลดการติดเชื้อรายใหม่ลดการเจ็บป่วยด้วยโรคที่ เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศนำสู่การมีสุขภาพ ทางเพศที่ดีขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าวสดนะครับข่าวนี้ลงข่าวไปแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2568 เรานำมาอ่านให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังในเรื่องของสถานการณ์โรคเอดส์ หรือว่าการติดเชื้อ HIV ปี 2568 สรุปแล้วนะครับ การติดเชื้อ HIV นี่ สถานการณ์น่าเป็นห่วงมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมถึง 500,000 กว่ารายเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ปีนี้นะครับตั้งแต่มกรามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย 13,000 กว่ารายนะครับสาเหตุหลักๆก็คือ มีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัยและสาเหตุอื่นๆนะครับ ฉะนั้น แล้วก็สาเหตุอีกอันหนึ่งก็คือ มีคนที่ติดเชื้อและไม่รู้ว่าตัวเองติดแล้วก็เผยแพร่โรคให้คนอื่นได้นะครับทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเขาแนะนำให้ตรวจหาเชื้อ HIV ได้ฟรีปีละ2ครั้งที่โรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้นะครับตรวจฟรีปีละ2ครั้งนะครับหรือจะขอชุดตรวจด้วยตนเองฟรีณสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านก็ได้นะครับหรือจะขอชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองผ่านแอปเป๋าตังก็ได้เมื่อตรวจ HIV ด้วยตนเองแล้วนะครับถ้าปรากฏว่าไม่พบเชื้อไม่ติดเชื้อก็จะสบายใจและหาวิธีป้องกันไม่ติดเชื้อต่อไปแต่ถ้าติดเชื้อ ตรวจด้วยตนเองแล้วพบว่าติดเชื้อให้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจยืนยันอีกครั้งเมื่อตรวจหากยังติดเชื้อ ตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลแล้วหากผลการตรวจยืนยันว่าติดเชื้อก็ให้เข้าสู่ระบบการรักษาโดยเร็วซึ่งถ้ากินยาต้านเชื้อไวรัส HIV นะครับ จน เชื้อน้อยกว่า200ประมาณนี้นะครับเขาบอกอย่างนั้นนะครับ จะทำให้ ไม่ติดต่อไปยังบุคคลอื่นได้และมีชีวิตอยู่อย่างยืนยาวนานเพราะจะไม่มีโรคแทรกซ้อนจาก เชื้อเอดส์ต่อไป อันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวกันครับสถานการณ์ติดเชื้อเอดส์ ปี 2568 ขณะนี้น่าเป็นห่วงหาวิธีป้องกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ